ขอบคุณ F นะครับกับอาชีพเด็ดๆที่นำมาแนะนำกันครับมาถึงช่วงผมกันบ้างนะครับกับทีเด็ดเมืองไทยเด็ดไม่แพ้กันครับเพราะวันนี้เราจะพาไปดูถือว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทย เพราะว่าสหกรณ์ในจังหวัดน่านนะครับณตอนนี้ต้องบอกว่ายอมรับในแง่ของความสำเร็จครับแล้วก็รวมถึงเป็นต้นแบบของสหกรณ์อีกหลาย ๆ จังหวัดด้วยนะครับเรามาดูกันครับว่าทำไมจังหวัดน่านถึงกลายเป็นต้นแบบของการผลิตสหกรณ์ที่ดี แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับอีกหลาย ๆ จังหวัดนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องย้อนกลับไปครับว่าทำไมน่านถึงกลายเป็นต้นแบบแล้วก็ประสบความสำเร็จขนาดนี้ครับ
คือจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดถ้าเขาเรียกว่าสุดท้ายปลายถนนก็ว่าได้
ครับ
นะครับหลายกิจกรรมหลายงานเนี่ยมักจะไปไม่ค่อยถึง ประการที่2ในจังหวัดน่านเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของการพัฒนาแบบดั้งเดิม รักษาความดั้งเดิมเอาไว้
ครับ
อันที่3สหกรณ์ในจังหวัดน่านได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมา50กว่าปีกับ60 ปีแล้วอันที่4ก็คือมีความหลากหลายของประเภทสหกรณ์ลักษณะแบบนั้นนะครับที่เป็นลักษณะที่เราคิดว่ายั่งยืนและสามารถจะก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อเนื่องได้
แล้วก็ทราบมาว่าที่สำคัญเลยก็คือเหล่าสมาชิกของสหกรณ์ที่อยู่ในจังหวัดน่านทั้งหมดเนี่ยทุกคนเข้าใจถึงหลักแก่นแท้ของคำว่าสหกรณ์
ถูกต้องฮะเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มต้นจดทะเบียนเป็นสหกรณ์เนี่ยต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นกลุ่มเริ่มต้นกลุ่มเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งมีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะพัฒนาจดทะเบียนเป็นสหกรณ์เป็นนิติบุคคลในรูปแบบสหกรณ์ต่อไปได้
ครับ ครับผมนะครับและที่ผ่านมาทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าไปช่วยสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
คือหลายๆกิจกรรมอย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมได้พาคณะผู้บริหารกรมเสริมสหกรณ์เนี่ยไปเยี่ยมชมกิจการของ3สหกรณ์
ครับ
เช่นสหกรณ์ที่เวียงสาซึ่งสหกรณ์ตรงนี้เป็นต้นแบบหรือเป็นผู้นำในการสร้างต้นกล้าสหกรณ์ขึ้นมา คำว่าต้นกล้าสหกรณ์คือเยาวชนนักเรียนในโรงเรียน
ครับ
ให้เกิดการเรียนรู้หลักการสหกรณ์ไปดูว่ามีโรงเรียนไหนหลายโรงเรียนเนี่ยก็ไปให้การสนับสนุนกิจกรรมให้ทุนในเดียวกันก่อให้เกิดสหกรณ์นักเรียนขึ้น
ครับ
โดยที่สหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัดเนี่ยเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนเรื่องนี้สหกรณ์เกษตรที่ไปเยี่ยมอีกจุดนึงคือสหกรณ์ท่าวังผาจำกัดซึ่งเป็นสหกรณ์ที่ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่น3ครั้งแล้วนะครับนับตั้งแต่ปี2532เป็นต้นมานะครับก็ถือว่าเป็นสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการเป็นอีกรูปแบบของการสหกรณ์การเกษตรที่ไม่ได้เน้นการสร้างสิ่งก่อสร้างสำนักงานก็ไม่ใหญ่โตมากมายนะครับอุปกรณ์ต่างๆในเรื่องของในเชิงวัตถุมีไม่มากแต่ผลสำเร็จมากในการที่จะให้ทำให้สมาชิกนั้นมีความเป็นดีอยู่ดีมีผลตอบแทนให้กับสมาชิกค่อนข้างสูงซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นประเด็นและหลักการสำคัญของสหกรณ์นอกเหนือจากนั้นเนี่ย
ครับ
<coughs> ผมได้พาผู้บริหารกรมเสริมสหกรณ์เนี่ยได้มีโอกาสไปเยี่ยมโรงสีข้าวพระราชทาน
ครับผม
ซึ่งเป็นโรงสีข้าวที่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีเนี่ยได้ทรงพระราชทานไว้ให้กับสมาชิกของกลุ่มที่ พัฒนาร่วมกัน ที่มาที่ไปของกลุ่มตรงนี้เกิดขึ้นจากการเมื่อปี 2549 เนี่ย
ครับ
ตรงนั้นประสบอุทกภัยค่อนข้างรุนแรงราษฎรไม่มีข้าวเพาะปลูก
ครับ
ไม่มีข้าวกินทรงพระราชทานให้หน่วย เจ้าที่ของสำนักงานพระราชวังนะครับคณะทำงานเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือระยะถัดมาเมื่อน้ำลดแล้วเนี่ยทำมาหากินก็ไม่ได้
ครับ
พระองค์ท่านก็ยังทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับราษฎรในกลุ่มนี้ซึ่งมีไม่ถึง100 คน
ครับผม
ในการที่จะมีพันธุ์ข้าวปลูกแล้วก็รวมกันบริหารจัดการกลุ่ม
ครับ
ได้พันธุ์ข้าวกลับคืนมาก็ไปถวายพระองค์ท่าน
ครับ
พระองค์ท่านก็พระราชทานต่อให้ยังราษฎรอื่นๆ
ครับ
ก็ตั้งเป็นกองทุนปุ๋ยขึ้นมาตั้งเป็นกองทุนพันธุ์ข้าวขึ้นมาสุดท้ายพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานโรงสีขนาดเล็กๆเพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมีอุปกรณ์ในการสีข้าวกินหลังจากที่ปลูกข้าวมาได้แต่กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นรวมกัน10
ครับผม
กว่าคน20 คนพัฒนามาแต่ละปีตรงแม่กิจกรรมขณะนี้ต้องมีโรงสีข้าวพระทานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย ได้ใช้หลักพระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานให้ใช้หลักวิธีการจัดการแบบวิธีการสหกรณ์คือทุกคนช่วยกันคิดมีกรรมการขึ้นมาบริหารมีการบริหารจัดการโดยการหลักวิธีการสหกรณ์ได้ผลตอบแทนมาแล้วแบ่งกลับคืนมานะครับทุกคนถือหุ้นเท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
นะครับทุกคนมีสิทธิ์ในการบริหารเท่าเทียมกันเสร็จแล้วก็นำมาเพิ่มผลกำไรก็ปันผลตอบแทนกลับคืนมาให้กับสมาชิกผมได้นำผู้บริหารกรมเนี่ยไปดูลักษณะการดำเนินงานตรงนี้
ครับผม
เพื่อที่อยากให้เกิดการเผยแพร่ว่าถ้าเราเริ่มต้นแม้เพียง10-20 รายแต่ถ้าเราสามารถพัฒนาจิตสำนึกของคนที่เป็นสมาชิกร่วมกันที่มีความรับผิดชอบร่วมกันในขณะเดียวกันก็ใช้หลักแค่หลักวิธีการสหกรณ์เนี่ยมันจะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วทุกคนก็ช่วยกันขับเคลื่อนจนกระทั่งเติบโตขึ้นมาได้เองนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำไมเลือกเอาจังหวัดน่านเป็นจังหวัดหนึ่งของการเรียนรู้และการสหกรณ์ของประเทศ
ครับ ครับผมนะครับอย่างนี้ก็มองแนวทางในการต่อยอดไหมครับหรือว่าจะเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อเนื่องจากความสำเร็จตรงนี้ยังไงบ้างครับ
คือหลังจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต่อเนื่องไปคือถ้าสามารถจะพัฒนาไปถึงขั้นจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลด้านสหกรณ์ก็ดำเนินการต่อประเด็นที่2ก็จะเป็นแหล่งในการที่จะเป็นเรียกศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ที่สำคัญคือเราพยายามผลักดันให้โรงสีแห่งนี้ของกลุ่มนี้นะฮะเป็นโรงสีที่ได้มาตรฐานวันนี้ได้ผ่านการรับรอง
ครับ
GMP จากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรแห่งชาติ
ครับ
เราก็หวังให้ผ่านการรับรอง GAP หรือว่าค่า Q Mark เพื่อจะติดตั้งเครื่องหมายได้บนผลิตภัณฑ์เพราะว่ารับรองระบบแล้วการรับรองผลิตภัณฑ์ต้องต่อเนื่องนอกเหนือจากนั้นประการสำคัญที่สมเด็จพระเทพท่านทรงรับสั่งไว้ก็คือ ให้จุดนี้เป็นจุดของการเรียนรู้
ครับ
ต่อไปยังเยาวชนหรือราษฎรรอบข้างขณะนี้ได้มีการสร้างโครงการร่วมกันขึ้นมานะครับอาจจะมีการสร้างศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาสร้างกระบวนการต่อเรียนรู้ในการรักษาเป็นเครือข่าย
ครับ
ให้นักเรียนเข้ามาเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงไม่ใช่อบรมครึ่งชั่วโมงแล้วกลับ
ก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจากแค่โรงสีข้าวซึ่งหลายๆคนก็จะมองถึงแค่ผลผลิตที่เกิดขึ้นนั่นคือได้ข้าวสารเข้าไปหุงกินแต่ละวันที่นี่เป็นมากกว่านั้นนั่นคือนอกจากเป็นโรงสีข้าวแล้วเป็นแหล่งเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้กับคนในสหกรณ์เหล่าสมาชิกชุมชนใกล้เคียงเป็นแหล่งผลิตข้าวแล้วก็รวมถึงกลายเป็นโรงเรียนในการกระจายความรู้คงไม่ใช่เฉพาะในแง่ของการผลิตข้าวสีข้าวหรือว่าโน้ตฮาวที่ถูกวิธีนั่นคือการสอนให้รู้จักพัฒนารูปแบบของการทำงานแบบสหกรณ์อย่างแท้จริง
ครับ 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 ถูกต้องครับการบริหารกลุ่มเพื่อชุมชน
ครับผม
เพื่อชีวิตหรือความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนเอง
ครับผมนะครับและอย่างนี้ปิดท้ายท่านอธิบดีมีอะไรอยากจะฝากครับเผื่อว่าสหกรณ์ ในที่อื่นๆรวมถึงสหกรณ์ในจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับที่เขารวมตัวกันแล้วเรียบร้อยแต่เขามองว่าเขายังขาดในแง่ของการพัฒนาหรือว่าเขาจะยังไงต่อไป
ครับ คือต้องเรียนฝากไปยังพี่น้องสมาชิกสหกรณ์หรือทางท่านผู้ชมที่ดูอยู่รายการอยู่นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยความมั่นคงความแข็งแรงขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากความพอเพียงของสมาชิกเกิดขึ้นจากการบริหารอย่างต่อเนื่องอย่างมีเป้าหมายเกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุกคนเพราะนั้นเนี่ยการค่อยๆพัฒนาโดยที่ไม่ได้เน้นวัตถุแต่เน้นการสร้างความเชื่อมั่นของระบบสหกรณ์
ครับ ครับ
เน้นการเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารกิจการและแก้ปัญหาให้กับตัวเองอันนี้เป็นประเด็นที่ก้าวหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืนครับ
ครับผมนะครับคือส่วนสำคัญที่สุดนั่นก็คือจริงๆถ้าอยากจะทำอะไรรู้ลึกรู้จริงและทำแบบถูกต้องอันนั้นน่าจะสำคัญที่สุดนะครับผมนะครับและทั้งหมดนี้นะครับถือเป็นความสำเร็จที่ทีเด็ดเมืองไทยขอชื่นชมครับสหกรณ์ในจังหวัดน่านนะครับแล้วก็อยากจะให้เป็นแบบอย่างสำหรับสหกรณ์อีกหลายๆจังหวัดด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง ยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเจอกับทีเด็ดกทมครับ